ราคาทุเรียนในประเทศตอนนี้เฉลี่ยของปีนี้แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ทุเรียนที่มา เพราะว่าบริษัทผมผมโตมากับทุเรียนตั้งแต่ราคา แปด บาทต่อกิโล ตอนเนี้ยราคาเฉลี่ยปีนี้ต่ำสุดเกรดส่งออกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโล ในสายทุเรียนเนี่ยที่จันทบุรีครับพื้นที่ที่นี่ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งนี้จะเป็น สิบแปด ไร่ ซึ่งแบ่งเป็น สอง โรงงานโกดังหน้าโกดังหลัง ซึ่งปริมาณการส่งออกต่อวันโดยเฉลี่ยแล้ว ช่วง peak season อยู่ที่ สิบ ตู้คอนเทนเนอร์ต่อวัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผลไม้เริ่มน้อยลงก็อยู่ที่ สามถึงสี่ ตู้คอนเทนเนอร์ต่อวัน ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งจะเป็นตู้เรือนะครับจุ เก้าร้อยหกสิบ กล่องหนึ่งกล่องเนี่ยประมาณน้ำหนักทุเรียนอย่างเดียว สิบแปดจุดห้า กิโลครับคอนเทนเนอร์หนึ่งทุเรียนอย่างเดียว สิบแปด ตัน ปัจจุบันนะครับทุเรียนไทยเป็นที่ยอมรับในประเทศจีนเป็นอย่างมาก แล้วการส่งออกตอนนี้ มันสามารถขยายตลาดไปได้อีกมาก พูดง่ายๆคือ demand มากกว่า supply เยอะเลยครับทุเรียนไทยเนี่ยส่งออกไปประเทศจีนเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะซึ่งมูลค่าการส่งออกเนี่ยมากกว่าแสนล้านต่อปีแล้ว อย่างปีนี้จบฤดูกาลจันทบุรีเนี่ยยอดส่งออกมากกว่าปีที่แล้ว ซึ่งขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาเนี่ยมันยังแพงกว่าปีที่แล้วอีกฮะเพราะราคาต่ำสุดของปีนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลในสวน ขณะที่ปีที่แล้วราคาต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโล ที่มันทำให้ราคามันดีอย่างที่หนึ่งคือ ปีนี้ทุกคนผู้ส่งออกเนี่ย concern เรื่องคุณภาพ เพราะว่าเราเห็นเราเรียนรู้จากการผู้บริโภคเขาชอบทุเรียนคุณภาพหวานอร่อยไม่ใช่ทุเรียนอ่อน ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือที่ดีที่ไม่ตัดทุเรียนอ่อนทำให้ ลูกค้าที่ปลายทางประเทศจีนเขารู้สึกว่าทุเรียนไทยปีนี้อร่อยทุกคนเลยหันกลับมากินทุเรียนไทยเยอะขึ้น เราขายทุเรียนเนี่ยเราขายคุณภาพ ทุเรียนของเวียดนามจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งอีกแบบหนึ่งทุเรียนไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง Market Share ในประเทศจีนเนี่ยมันมหาศาลประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน คนที่เข้าถึงทุเรียนกินทุเรียนได้เนี่ยผมว่ามากกว่า สามร้อย ล้านคน ซึ่งแน่นอนเราผลิตทุเรียนอ่ะไม่ทันไม่พอเขากินอยู่แล้วเวียดนามมาผสมอีกก็ไม่พออีกอย่าว่าเราเป็นคู่แข่งเลยเอาแค่ผลิตพอความต้องการของเขาให้ได้ก็พอแล้วครับเราคือแบ่ง market share กัน ราคาทุเรียนในประเทศตอนนี้เฉลี่ยของปีนี้แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ทุเรียนที่มา เพราะว่าบริษัทผมผมโตมากับทุเรียนตั้งแต่ราคา แปด บาทต่อกิโล ตอนนี้ราคาเฉลี่ยปีนี้ต่ำสุดเกรดส่งออกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโล แพงกว่าปีที่แล้ว ซึ่งราคาต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโล ขึ้นมาตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแนวโน้มในอนาคต ราคาอาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและหกสิบ บาทในฤดู พัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ใน สวนทำให้มีมาตรการอย่าตัดทุเรียนอ่อนส่งเสริมการส่งออกอย่างเช่นตอนนี้คือในช่วงพีคส่งออกวันหนึ่ง เจ็ดร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ถึงแปดร้อย ตู้คอนเทนเนอร์แต่ยังติดปัญหาเรื่องการตรวจสินค้าก่อนส่งออก ซึ่งบางครั้งบุคลากรทางภาครัฐไม่พอ อยากจะให้เพิ่มบุคลากรในช่วง peak season หรือมีมาตรการในการตรวจที่รวดเร็วมากขึ้นในการส่งออกอย่างที่สองคือเวลาส่งออกต้องมีสวนต้องมี จี เอ พี ซึ่งอยากจะให้ทางรัฐบาลช่วยออกใบอนุญาต จี เอ พี ให้ครอบคลุมกับจำนวนสวนที่ส่งออก เพราะตอนนี้มีหลายๆที่ที่มีสวนแต่ จี เอ พี ยังตรวจไม่แล้วเสร็จ ซึ่งมันยังมีอีกเยอะ แล้ว จี เอ พี มันคือการตรวจปีต่อปี แล้วสวนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ อยากให้มีการตรวจที่ครอบคลุมสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนจริงๆที่เรามี